สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมเกษตรมีดีมามอบสาระสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมทุกเช้าค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่งานเดินกินชิมเที่ยวถนนคนเดิน Walking Street at สีลมโดยงานนี้จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่ในการนำสินค้ามาจำหน่ายสำหรับสินค้าที่นำมาจำหน่ายจะเน้นสินค้าในพื้นที่ผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีในจังหวัดสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปและสินค้าพื้นเมืองและงานนี้กรมการค้าภายในยังยกขบวนสินค้าต่างๆมากมายมาจำหน่ายในงานและภายในงานยังแบ่งเป็นโซนกิจกรรมต่างๆที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจกับงานนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะ บรรยากาศถนนคนเดินยามเย็นแบบนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่มีที่เดินกินชิมเที่ยวแล้วแล้วก็แนะนำถนนคนเดิน Walking Street at สีลมได้เลยนะคะส่วนในครั้งหน้าเกษตรมีดีจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานดีๆแบบนี้ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามงานใหญ่มากๆค่ะกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเขามีการจัดงานมหกรรมข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวไทยประจำปี 2563 นะคะหรือว่าไทยไรซ์แฟร์ 2020 ค่ะซึ่งในงานนี้นะคะเป็นงานที่จะรวบรวมข้าวมากมายหลากหลายสายพันธุ์เอาไว้นะคะให้คุณผู้ชมได้มาชมมาชิมมาช็อปมีข้าวพันธุ์หายากที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะคะแล้วก็มีข้าวที่เรียกได้ว่าเป็นข้าวเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มรักสุขภาพกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นผู้สูงวัยและอยากได้ข้าวที่เรียกได้ว่าเหมาะกับตัวเองโอ้โหงานนี้ไม่ควรพลาดแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลยส่วนจะน่าสนใจแค่ไหนอย่างไรติดตามชมด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะโดยให้กรมการข้าวเนี่ยดำเนินการในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับ ข้าวของเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย ต้องมีการผลิตให้อย่างครบวงจร และตั้งแต่เรื่องการ ดูแลเรื่อง demand supply นะครับเรื่องการผลิต เรื่องการแปรรูป เรื่องการตลาด แล้วก็มีการเชื่อมโยงเรื่องข้าวคุณภาพดี เป็นวิถีชีวิตของคนไทยอยู่แล้ว เห็นว่าสโลแกนก็บอกว่าข้าวกับคนไทยคือสัญญาณชีวิตนะทำให้เรามีความต้องการเพิ่มมากขึ้นคือข้าวคุณภาพดีครับ เราจะจัดวันที่ 31 เดือนมกราคมถึงวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ 2563 นะครับ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักข้าวที่คุณภาพดี มีการแปรรูป มีการผลิตภัณฑ์การจัดงานนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมโยงการตลาด เรื่องกับกลุ่มเกษตรกร เรื่องกับองค์การต่างๆ ที่ต้องการข้าวคุณภาพดีไปดำเนินการ ฉะนั้นการจัดงานของเราในครั้งนี้มีการ โชว์เรื่องพันธุ์ข้าว เรื่องผลิตภัณฑ์ ต่างๆนะทำให้ข้าวของเราเนี่ยให้คนได้รู้จักเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการสาธิต มีการแสดง มีวิถีชีวิตข้าวไทย ก็คือเรื่อง ตั้งแต่เรื่องปลูก เรื่องแปรรูป เรื่องตลาด เพราะฉะนั้นเรื่องการแปรรูปเนี่ยจะดูเรื่องพันธุ์ต่างๆ พันธุ์ข้าวที่ของประเทศไทยเนี่ย มีพันธุ์ดั้งเดิม แล้วก็มีพันธุ์ออกใหม่ๆในช่วงนี้นะครับ พันธุ์ทางภาคใต้ มีพันธุ์ทางภาคอีสาน มีพันธุ์ทางภาคเหนือ มีพันธุ์ใหม่ๆนะอย่างเช่นข้าวบางพันธุ์ พันธุ์กข43 เป็นพันธุ์ที่น้ำตาลน้อย โทษก็นิยมไปบริโภค และอีกพันธุ์ก็พันธุ์กข79 ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ข้าวที่เราได้นิยมกันเป็นข้าวนุ่มนะครับนะนี่คือลักษณะของพันธุ์นะครับ แล้วก็มีการผลิตภัณฑ์มีแปรรูปหลากหลายที่ได้ดำเนินการในโครงการนี้นะครับ เราได้จัดมาครั้งนี้ครั้งที่ 3 ครั้งหนึ่งครั้งที่2เนี่ยจัดที่หน้าที่ว่าการกรุงเทพมหานคร จัดการร่วมกันกับภาคธุรกิจภาคเอกชน การงานก็สำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ในงานนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้าน หรือทางสื่อมวลชนก็ได้ไปออกข่าวให้คนได้รู้จักนะครับ เด็กก็มีกิจกรรมมาดูแลเรื่องการปลูกข้าวนะครับงั้นเด็กที่มาเนี่ยก็ได้รู้จักพันธุ์ข้าวต่างๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้ข้าวคุณภาพดีต้องขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ได้ให้ประชาสัมพันธ์ให้งานนี้ให้คนได้รู้จักแล้วก็มาเที่ยวเยอะ งานเลี้ยวจัดทางการโดยซีคอนสแควร์เนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการร่วมกัน แล้วก็มีการซื้อขายข้าวด้วย เอาข้าวเนี่ยทางซีคอนสแควร์ก็มีพร้อมรถเข็นเอาไปกลับบ้านได้นะเพราะฉะนั้นงานนี้จัดด้วยกัน 10 วัน เรามีพร้อมทุกอย่างมีผลิตภัณฑ์มีแปรรูป มีสการมีการประกวด มีการแข่งขัน มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับต้องขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ ข้าราชการทุกคนนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือผลักดันน้ำแล้วก็ให้น้ำนั้นมันมีไว้ใช้ การที่น้ำจะมีไว้ใช้ได้ตลอด ห่วงฤดูแล้งนี้ก็ต้องอาศัยประชาชนนะครับ ต้องช่วยกันในการประหยัดทุกคนประหยัดน้ำใช้น้ำ เรารับรองว่าน้ำอุปโภคบริโภคจะไม่มีการขาดแคลนทุกพื้นที่ ซึ่งเราก็ดูแลทั้ง ทุกจังหวัดเพื่อไม่ให้มีการขาดแคลนน้ำนะครับ น้ำแล้งในฤดูนี้ก็จะรอดพ้นจากการ จะน้ำแล้งได้ตลอดไปนะครับ